ในวันนี้นะครับเราก็จะมาขึ้นบทใหม่สักทีนะครับบทนี้เป็นบทที่ชื่อว่าคุณสมบัติทางไฟฟ้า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 เลยนะครับ บทนี้นะครับก็นะฮะเราจะพูดถึงในเรื่องของแบบอารมณ์ว่าเอ้ยทำไมโลหะมันถึงนำไฟฟ้าโหมันเป็นสิ่งที่รู้กันเลยแล้วนะโลหะนำไฟฟ้า อย่างเช่นถ้าเกิดเราแกะสายไฟออกมาเราเห็นว่าโอ๊ยข้างในมันทำจากทองแดงโลหะนำไฟฟ้าหรือว่าถ้าเกิดคุณมีสิ่งที่แบบเอาไปเสียบปลั๊กไฟกันเอาคนเอานิ้วไปจิ้มอย่างเช่นไอตัวไอที่อุดปลั๊กอะไรเงี้ยคุณอาจจะเห็นว่ามันทำมาจากพลาสติกนะมันเป็นโพลิเมอร์เอ้ยโพลิเมอร์มันไม่นำไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับนะเพราะนั้น มันมีสิ่งที่เป็นคุณสมบัติทางไฟฟ้าของวัสดุอยู่นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็อาจจะมาโอเวอร์วิวกันนะฮะแต่ทีนี้มันจะมี concept ที่สำคัญกว่าก็คือว่าในเรื่องของเขาเรียกว่ากลไกนะครับก็คือนอกจากจะรู้แล้วว่าโอเคโลหะนำไฟฟ้าโลหะไม่นำไฟฟ้าหมายถึงว่าโลหะนำไฟฟ้าโพลิเมอร์ไม่นำไฟฟ้าเซรามิกไม่นำไฟฟ้าแต่ว่าแล้วไงอ่ะแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหรือว่ามันมีกลไกอะไรที่ทำให้โลหะมันนำไฟฟ้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าแล้วก็เป็นเทคโนโลยีทางอาจจะเป็นทางฟิสิกส์บวกวัสดุเนี่ยที่เราอยากจะให้ ที่เราน่าจะได้เข้าไปสัมผัสอะไรอย่างนี้นะไม่รู้ว่าอยากรู้หรือเปล่าแต่ว่าได้สัมผัสเขาเรียกว่ากลไกในการเกิดคุณสมบัติแบบนี้นะครับอ่ะแต่ทีนี้ในช่วงแรกนะฮะยังไม่ไปไกลกว่านั้นนะฮะเรามาพูดในเรื่องของไฟฟ้าเบื้องต้นก็คือในเรื่องของกฎทางไฟฟ้าที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วมันเรียกว่า Ohm's Law นะฮะ อันนี้จะเหมือนฟิสิกส์ ประมาณฟิสิกส์ก่อนนะฮะยังไม่ถึงวัสดุมากนะครับ ทีนี้ใครๆก็รู้ว่า Ohm's Law เนี่ยมันมีกฎสูตรว่า V เท่ากับ IR เห็นไหมฮะ ทำไมวันนี้ดูลายมือห่วยแตกนะจริงๆก็วันอื่นก็ไม่ได้ลายมือดีนะครับ ทีนี้ ผมจะเขียนแบบนี้ไว้ก็คือว่าผมจะมีข้างๆนะฮะเอาไว้สำหรับเขียนโน้ตข้างๆนะครับ โดยที่นะครับ V นะฮะ มันคืออะไรเอ่ย V มันเรียกว่าความ ต่าง ศักย์ไฟฟ้าครับ ความต่าง ศักย์ไฟฟ้า นะหรือว่า voltage มาจากคำว่า voltage นะหน่วยนะก็คือ volt หรือว่า V นั่นเองนะครับ I นะครับ I ก็คือการอาการเวลาคอแห้งนะฮะ ก็คือกระแสไฟฟ้านะฮะ หรือว่า current นะครับแล้วก็เรียกว่าแอมแปร์ นะฮะหรือว่า หน่วยตัวย่อคือ A นะครับรู้หรือไม่ว่าแอมแปร์เนี่ยคือคูลอมนะฮะก็คือประจุต่อวินาทีนะแอมแปร์ก็คือมันคืออัตราการไหลผ่านของประจุต่อวินาทีนะครับเขาเรียกว่า current แอมแปร์กระแสไฟฟ้าว่าไปนะครับ แล้วก็ R คืออะไรนะครับคือพี่ของพ่อนะครับ เลิกเล่นมุกดีกว่านะฮะ ความต้านทานครับ แล้วก็ ภาษาอังกฤษเรียก resistance นะครับ หรือว่าหน่วยของมันคือโอห์มนะฮะก็คือคุณโอห์มส์นี่แหละนะครับ โอห์มนะครับ เครื่องหมายจะใช้เป็นโอเมก้านะครับแล้วหน่วยของโอห์มเนี่ยคือโวลต์ต่อแอมแปร์นะครับสังเกตว่าก็เอามาแถๆมาจากสูตรของเขานี่แหละนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมตีกรอบให้นะครับเฮ้ยผมบอกคุณหน่อย Ohm's law เนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นไหมคุณโอห์มเนี่ยเอาไปรับประทานทำไมรู้ไหมนี่ไงนะฮะมันมีความสัมพันธ์ของอะไรบางอย่างเป็นสูตรเส้นตรงถูกไหมใช่ไหมฮะ V เท่ากับ IR เห็นไหมฮะแล้วคุณถ้าเกิดคุณพลอต V กับ I ใช่ไหมแล้วคุณจะได้สมการเส้นตรงขึ้นมาแล้วไง slope คือค่า R แล้วบอกยังไงนะฮะตั้งชื่อเป็นชื่อตัวเองอันนี้เขาไม่ตั้งชื่อตัวเองนะแต่ว่าตั้งชื่อหน่วยเป็นชื่อตัวเองชื่อหน่วยโอห์มเห็นไหม เขาก็สามารถที่จะมีชื่อนะที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ได้นี่ไงเหมือน Hooke's law เลยนะสมการเส้นตรงเกิดบ่อยนะทีนี้ผมก็จะตั้งชื่อสมการนี้ว่าสมการที่1นะครับ ทีนี้รู้หรือไม่ว่านะฮะไอ้ความต้านทานเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยนะฮะความต้านทานไม่ใช่คุณสมบัติของวัสดุเด้อแค่อยากจะบอกว่าไม่ใช่นะครับ ค่า R เนี่ยนะฮะก็คือความต้านทานถ้าความต้านทานเยอะนะครับกระแสไฟฟ้าก็ไหลได้น้อยเนาะนะฮะแต่ความต้านทานเนี่ยนะครับมันแปรผันนะฮะ ตามนะฮะทีนี้ถ้าเราพูดในมิติหรือว่าในบริบทของขดลวดของลวดนะลวดที่นำไฟฟ้าเนี่ยนะฮะเราก็บอกว่ามันแปรผันตาม L นะครับ L เนี่ยคือความยาวนะฮะขดลวดครับ ความยาวลวดไม่ใช่ความยาวขดลวดความยาวลวด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับลวดที่ยาวมันก็จะมีความต้านทานเยอะเขาเรียกว่ามันสูญเสียนะครับพลังงานไฟฟ้าไปเยอะอันนั้นเราอาจจะเคยได้ยินเนาะอารมณ์ที่ว่าลวดสั้นๆกับลวดยาวๆเนี่ยลวดยาวๆเนี่ยมีประเด็นนะครับเพราะนั้น เราอาจจะเคยได้ยินประเด็นที่ว่าสมมติถ้าเกิดคุณต้องลากสายไฟฟ้าเข้าบ้านสมมติคุณอยู่ที่อย่าง ปัญหาตรงๆของผมเลยก็คือผมพ่อแม่ผมไปทำสวน ที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบ้านกับตัวเสาไฟฟ้ามันไกลกันมากเขาบอกว่าลากสายเข้ามาเนี่ยนะฮะไฟตกเพราะว่าความต้านทานมันเยอะเกินเวลาลากสายไฟฟ้ายาวๆมาต้องใช้สายไฟฟ้าที่คุณภาพดีๆหรือว่าเป็นสายไฟฟ้าที่เป็นทองแดงไม่ใช่สายไฟฟ้าพวกอลูมิเนียมเพราะว่าถ้าสายยาวๆอย่างเงี้ยนะฮะคุณต้องมามีประเด็นนะฮะความต้านทานเยอะไฟตกนะครับทีนี้นะครับ R เนี่ยนะฮะก็แปรผกผันนะฮะแปรผกผัน กับ A ครับ A นะฮะก็คือ พื้นที่นะฮะอันนี้ขอเขียนตัวย่อว่าพื้นที่ หน้าตัดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็คือสายอ้วนกับสายผอมนะครับก็มี ความต้านทานที่ต่างกันได้นะอย่างเช่นสายอ้วนก็จะมีความต้านทานที่สูงใช่ไหมสายผอมความต้านทานก็น้อยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าเราแกะสายฟ้าออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยสายไฟเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนาะมันไม่ใช่แบบสายไฟมันไม่ใช่สายอันเดียวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำแบบผมเขียนความสัมพันธ์แบบนี้มาได้แล้วเนี่ยเราก็เขียนเป็นสูตรธรรมดาก็คือว่า R ใช่ไหมครับแปรผันตรงกับ L แต่ว่าแปรผกผันกับ A ใช่ไหมฮะอันนี้คือการแปรผันใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถจะเขียนให้เป็นสมการขึ้นมาได้ก็คือ R เท่ากับเปลี่ยนจากตัวนี้ให้กลายเป็นเท่ากับคุณต้องใส่ค่าคงที่เข้าไป rho นะฮะ L ส่วน A นะครับอันนี้คืออีกฟอร์มหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าเป็นอีกสมการหนึ่งที่เราก็จะมาใช้กันในการคำนวณด้วยก็คือสมการที่ relate R เข้ากับ L กับ A โดยที่มันมีค่าคงที่อะไรบางอย่างนะฮะเป็นตัวที่เป็นตัว mapping ของมันเป็นตัว scale แล้วกันนะไม่ใช่ mapping เป็นตัว scale นะครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ย rho เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น มันมีชื่อของมันนะฮะ rho นะฮะมันคือสิ่งที่เรียกว่าสภาพนะฮะ ต้านทานครับ โอเคนะฮะภาษาอังกฤษเรียก resistivity ครับ หรือว่า omega m หน่วยเป็น omega m นะครับ เพราะนั้นสังเกตว่ามันมี2อย่างที่มันจะชื่อคล้ายๆกันเนาะนะครับอันนึงเนี่ยคือความต้านทาน นะอันนี้คือ R แต่ว่าถ้า rho เนี่ยนะมันคือสภาพต้านทานมันต่างกันนะหน่วยก็ต่างกันนะครับดูดีๆอันนึงเป็นโอห์ม อีกอันนึงเป็นโอห์มคูณเมตรนะครับ ทีนี้ค่า rho มีความสำคัญตรงที่ว่า rho นะครับเขาเรียกว่าเป็น ค่า คงที่นะฮะของวัสดุนะครับ นะเพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเพราะว่าอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถจะใช้เปรียบเทียบได้แล้วว่าวัสดุอะไรนำไฟฟ้าดีกว่ากันใช่ไหมเราเปรียบเทียบด้วยสภาพต้านทานนะฮะเป็นค่าคงที่ของวัสดุนะครับมันไม่ขึ้นกับขนาดของวัสดุ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น การที่มันเป็นข้อ เขาเรียกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะมันทำให้ค่าโรเนี่ย เราเรียกว่ามันเป็นสมบัตินะฮะของวัสดุเรียกว่า material property นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิด textbook สมมติเราเปิดตำราเราเปิดชีตอะไรก็ตามที่บอกว่าเราซื้อ material มาอยากจะรู้หน่อยว่ามันมี สมบัตินำไฟฟ้ายังไงเนี่ยเราดูสภาพต้านทานนะเราไม่ได้ดูความต้านทานถูกไหม เพราะว่าความต้านทานมันหมายความว่าเราต้องไปทำให้มันกลายเป็นเส้นอะไรก่อนมันถึงจะมาดูความต้านทานได้ แต่สภาพต้านทานมันเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ในวัสดุมันมาจากวัสดุอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็นสมบัติของวัสดุได้นะครับเพราะนั้น2อย่างไม่เหมือนกันทีนี้สิ่งที่น่าสนใจหรือว่าสิ่งที่อาจจะดูประหลาดก็คืออันนี้เนาะว่า ผมมีสภาพต้านทานเนาะนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ขึ้นกับขนาดของวัสดุ แต่หน่วยมันดันมีเมตรอยู่ข้างในด้วยเห็นไหมนะแต่ว่าผมบอกว่าความต้านทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับขนาดของวัสดุแต่หน่วยมันไม่มีเมตรเนาะนะฮะมันอาจจะดูสับกันนิดหนึ่งนะครับอันนี้ประเด็นตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้ว โอห์มหรือความต้านทานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับขนาดของวัสดุ แต่พอเราคูณเมตรเข้าไปต่างหากมันถึงทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ขึ้นกับวัสดุ นะครับอันนี้ฟัง คืออันนี้เป็นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนแรกที่ผมมานั่งทบทวนตรงนี้ผมก็เฮ้ยผิดปะวะ สิ่งที่มันไม่ขึ้นกับขนาดมันไม่น่าจะมีเมตรอยู่ข้างในไหมแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับมันคิดกลับกันนิดนึงนะครับหรือถ้าเราไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรนะฮะปล่อยมันนะฮะถ้าไม่สงสัยก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับ แต่สิ่งที่เราจะสนใจมากกว่านี้ก็คือจากนะฮะ1และ2นะครับ ไปจาก1และ2เราจะได้ว่านะครับเอามารวมกันเราจะได้ว่า rho เท่ากับนะฮะ voltage A แอมแปร์ส่วนด้วยนะฮะ L ก็คือความยาวของลวดแล้วก็กระแส I นะครับสังเกตว่าตรงนี้ก็คือรวม Ohm's law นะฮะกับไอ้ส่วนที่เป็นเรื่องของ สมการของความต้านทานมารวมกันนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็คืออีกสมการหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งก็คือว่านะครับเราเนี่ยนะฮะมีอีกค่าหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ค่าใหม่นะฮะเราบอกว่าจริงๆแล้ว แทนที่เราจะดูถึงเขาเรียกว่าสภาพต้านทานนะ rho นะเราบอกว่าส่วนกลับ ของ rho นะฮะ คือนะฮะสิ่งที่เรียกว่า conductivity ครับ นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือมันคือตัวที่เรียกว่าซิกมานะฮะตัวนี้ซิกมาตรงนี้ไม่ใช่ความเค้นแล้วนะฮะเป็น เขาเรียกว่าสภาพนำไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นผมขอกลับมาเขียนด้านล่างนะครับว่าไอ้ข้างๆว่าไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ มันคือ สภาพนำไฟฟ้านะครับ ภาษาเขาเรียกว่า electrical conductivity นะหน่วยของมันเนาะนะฮะก็คือ1ส่วนด้วยโอห์มเมตร นะครับโดยที่สูตรของมันก็คือ ที่หมด สูตรของมันก็คือ rho ซิกมา เท่ากับ1ส่วน rho นั่นเองมันเป็นส่วนกลับของกันและกันนะครับ ตามนี้ โอเคนะครับหน้านี้ก็จบไปแบบชิวๆเดี๋ยวผมให้เวลาจดสักครู่ นะครับซึ่งมันใหญ่ไปปะวันนี้ รู้สึกวันนี้เขียนตัวใหญ่จังเนาะ